อะไรวะ
มีอะไรเอ่ย
คนชนคนเลย
เออ
คนว่ะคน
ชนรถมอไซค์แน่เลยว่ะ
นอนเลย
โอ้โหเรียบร้อย
ไม่มีมอเตอร์ไซค์ตรงนี้มันเป็นแค่คนงานไม่เหรอ ถ้าจะเป็นคนงาน
เออเป็นนั่นแหละ ขบวนอะไรเนี่ย14เหรอ
คนงานเดินไปเดินมา
เออ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การท่องเที่ยวทางธรรมชาติเปิดประสบการณ์ใหม่ ไปกับรถไฟด่วนพิเศษในตำนาน รถไฟสปินเตอร์ กับทริปนั่งรถไฟไปเกาะขาม VIP Special ตื่นตาตื่นใจไปกับกิจกรรมดำน้ำชมปะการังบนเกาะขาม ชมธรรมชาติป่าชายเลน ชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลไทย ชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรเก็บภาพบรรยากาศแห่งท้องทะเล ณ วิหารหลวงพ่อดำ และจับจ่ายซื้อของฝากที่ตลาดแสมสาร ผ่อนคลายไปกับที่พักบนยอดเขาพร้อมสระว่ายน้ำร่วมเดินทางไปกับเรา ในวันที่ 26 และ 27 เมษายนนี้ตลอด 2 วัน 1 คืน โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel เพียงท่านละ 2,990 บาทเท่านั้น สำรองจองสิทธิ์ได้แล้ว โทร 061 136 1812 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ